เอานะครับคุณผู้ชมในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อของ Learning Point นะครับที่มีการปรับมาใหม่ในเกม Albion Online กันนะครับ จริงๆมันปรับมานานแล้วแหละนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจการทำงานของมันนะครับ เพราะปุ่ม Skip Level เนี่ยมันหายไปแล้ว อย่างแรกเลยนะครับ Learning Point แบบใหม่ เขาอธิบายไว้ว่าการเปิดใช้งาน Quick Learn นะครับ จะทำให้คุณได้รับ fame เพิ่มขึ้น ห้า เท่าแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวอย่างเช่น ผมกดใช้สมุด fame tier สี่นะครับ ซึ่งปกติผมจะได้รับ Combat Fame อยู่ที่ หมื่น หน่วยนะ ให้กับเกียร์ที่ผมใส่อยู่ แต่ถ้าเกิดผมเปิด Quick Learn นะครับ เอาไว้ผมก็จะใช้สมุด fame อันเดิมนะครับ สังเกตได้ไหมครับว่า ผมได้รับ Combat Fame เพิ่มขึ้นมา ห้าหมื่น หน่วยนะครับ จากตอนแรกที่เป็น หมื่น หน่วย โดยในวงเล็บก็จะเขียนเอาอธิบายไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเฮ้ยคุณได้เพิ่มได้เพิ่มมา สี่หมื่น fame นะครับจาก Quick Learn นะครับ โดยมีการ consume แต้ม Learning Point ตามจำนวนที่บอกเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะเขียนบอกเอาไว้นะครับ ว่าจากเลเวลนี้ไปยังอีกเลเวลจะใช้แต้ม Learning Point เท่าไหร่ เช่น เช่นเดียวกันกับ fame craft tag และ Gathering นะครับ สรุปก็คือโดนเอาระบบ Skip Level ออก แต่เพิ่ม fame ที่ได้รับขึ้นมา ห้า เท่าแทนนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ Quick Learn เพิ่ม fame ที่คุณจะได้ขึ้น ห้า เท่า แต่ต้องใช้แต้ม Learning Point ด้วย วิธีการทำงานของมันก็คือทันทีที่เปิดใช้งานทุก fame ที่ได้จะถูกคูณ ห้า เท่าทันทีนะครับ fame พื้นฐานจะถูกใช้เลยในทันทีนะครับ ไม่ได้เก็บแยก fame ที่ถูกคูณจะช่วยให้ spec up เร็วขึ้น เมื่อเลเวลเต็มระบบจะหักอ่า Learning Point ตามจำนวนที่บอก เช่นอันนี้เขียนเอาไว้ว่า ห้า นะครับ เมื่อสักครู่นี้ระบบก็จะไม่หัก แอล พี นะครับ จนกว่าผมจะ level up ซึ่งตะกี้ผม level up ไปสองเวลนะครับ เอ้ย ผม level up ไปหนึ่งเวลนะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่อาวุธอย่างเดียวเนาะที่ level up ไปมันมีรองเท้า มันมีเสื้อ มันมีหมวกด้วยนะครับ ก็จะโดนหักไปตามจำนวนนั้น สรุปนะครับ แต้ม base fame ที่คุณได้จะเท่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมกดสมุด fame ไปเมื่อกี้นะครับ ผมได้ หมื่น อัน ผมได้ หมื่น fame นะครับ อันนี้คือ base fame ส่วน สี่หมื่น ที่เพิ่มขึ้นมาคือ Learning Point Bonus นะครับ ที่มันจะนำไปใช้เพื่อเพิ่มเลเวลไวขึ้นเท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่ base fame นะครับ หมายความว่าถ้าอาวุธคุณด้านหลังตันร้อยแล้วแบบนี้นะครับ คุณจะไม่สามารถเปิดใช้งาน Quick Learn เพื่อหวังให้ได้รับ fame เพิ่มขึ้น ห้า เท่าได้ เพราะมันมีเอาไว้ใช้แค่ Spec Up เท่านั้นนะครับ ตอบคำถามนะครับว่าจำเป็นต้องซื้อไหมกับแพ็ค Learning Point คำตอบคือจำเป็นครับ หากคุณต้องการเลเวล Spec Up ไวกว่าคนอื่นนะครับ ในกรณีที่เป็นผู้เล่นใหม่อยากอาวุธตัน แปดร้อย ไวๆกว่าคนอื่นจำเป็นมากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายเล่นเรื่อยๆ ชิวๆไม่จำเป็นเลยครับ เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอธิบาย Learning Point แบบใหม่ไม่เข้าใจตรงไหน สามารถย้อนดูคลิปหรือคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย